เคยมีคนไข้ถามหมออาร์มนะครับว่า Beproud Clinic เนี่ยนอกจากทำศัลยกรรมตาจมูกปากคางไปแล้วเนี่ยมีทำศัลยกรรมส่วนอื่น หรือทำหน้าอก หรือแม้กระทั่งทำผ่าตัดช่องท้องหรือเปล่า จริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าทีมแพทย์ของผมเนี่ยประสบการณ์มากพอนะครับในการทำศัลยกรรมแบบนั้นได้ แต่เหตุผลสำคัญที่หมอยังไม่ได้เลือกเอาศัลยกรรมเหล่านั้นเข้ามาไว้ในคลินิกก็เพราะว่าหมอจะเลือกเฉพาะศัลยกรรมความงามในกลุ่มที่ผมและทีมงานมั่นใจว่าเราดูแลคนไข้ได้อย่างดีแบบ 100%จริงๆก็จะเป็นทำปากทำจมูกทำตาหรือการทำคางศัลยกรรมต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมาใช้การผ่าตัดแบบที่ใช้ยาชาได้ เพราะว่าแทรกซ้อนต่างๆเนี่ยต่ำอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นการบล็อกยาชาแบบ local หรือเป็นเฉพาะจุดนะครับเราไม่ได้เป็นการดมยาสลบแต่อย่างใด พอเราเปลี่ยนเป็นการผ่าตัดที่ต้องดมยาสลบปั๊บเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่มีภาวะแทรกซ้อนทั้งจากการดมยาสลบเองนะครับหรือแม้กระทั่งภาวะแทรกซ้อนจากการทำศัลยกรรมก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นทำหน้าอกก็อาจจะมีโอกาสเกิดเลือดออกในช่องหน้าอกได้ อาจจะมีลมรั่วในช่องหน้าอกได้หรือแม้กระทั่งการผ่าตัดผนังหน้าท้องเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสเข้าไปในช่องท้องได้ อาจจะโดนลำไส้โดนอะไรต่างๆ เหล่านี้ซึ่งแม้โอกาสเกิดจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่พอเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจครับว่าคลินิกเราดูแลคนไข้ได้ ซึ่งผมมองว่าภาพรวมเนี่ยส่วนตัวนะ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวแต่ที่อื่นอาจจะคิดเห็นไม่เหมือนกันอันนี้ ก็ไม่มีใครผิดใครถูกนะครับผมมองว่าศัลยกรรมต่างๆเหล่านี้ควรจะทำในโรงพยาบาลแล้วก็มีการพักฟื้นอย่างน้อยสักประมาณสัก 1-2 คืนมากกว่า นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าผมยังไม่ได้นำศัลยกรรมต่างๆ เหล่านี้เข้ามานะครับ